เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ครับ Toyota ปี สองพันสิบสอง เครื่องเกียร์ดีครับ สีสวยๆเลย เครื่องเบนซินนะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ น้ำมันล้วนพร้อมใช้เดินทางไกลสบาย บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก สีสวยงามๆทั้งคัน เดิมๆบางๆ ช่วงล่างทำให้ใหม่ครับ ใช้กันอีกยาว แอร์เย็น เพลงเพราะ ภายนอกสวยภายในสะอาด ราคาก็ถูกด้วยครับ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองไปครับ เที่ยวขับโชว์กันหล่อๆครับ คุ้มๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ หน้าหลังเดิมๆ บอดี้เดิมๆ ไม่มีชนหนัก เครื่อง หนึ่ง แซด อาร์ ครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา คานหน้าบางๆ ตะเข็บใต้ขวารอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ ภาษีสิงหาหกเก้าครับ ยาวๆเต็มปีครับ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย บาทคุ้มๆ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ